สา นะ โน ภันเต ภวะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ตัสสะ สัมพุทธัสสะ สตินยังกโรมาเส ตังโฆ ปะนะภะคะวันตังเอ วังกันระยันติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิพุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทภะคะวา ติ อะระหันตวะระ ติพุทธาธิยาณกรุณา หิสัมมาคตาโต โอ เทสุโร วันทามาหังกามะนังเจระสา ชิเนตัง พุทโธนินังสารนังเอ นะโม ตัมมะธรรมานุสติฐานังวันเอสามิเกสโร พุทโธ ทุกขัสสะทา จาวิทาตา ปะหิตาสะเม พุทธัสสะ นิสาริรังชีวิตังจิตตัง วันตันโต หังกาเยสา มิพุทธาเส วะสุโภ ทิตัง นาสเม พุทธังเม วันทมา เน นะยังปุญญังสัพเพ ปิอันตรายา เม สุตัสสะเต ทัสสะ กายเยนะวาจายวันตะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอาจยันตัง สวากขา โต ภะวะตะ ธัมโมโย สัพ พานินังสารนัง พุท มัง ทุติยานุสติฐาน วันทามิตังสิเว นัง ธัมมา ไม่ใช่คนไม่ใช่เราเอ๊ะกล่าวอย่างนั้นโยมก็จะคิดว่านี่ก็มันเราอยู่นี่นะ พระก็บอกท่านมหานี่ก็ว่าแต่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราอยู่อย่างนั้นน่ะก็มันเป็นเราท่องโท่อยู่เนี่ย อ้าว นี้ท่านแนะนำอย่างนี้ ถ้าว่าโยมจะพิจารณาเองท่านให้ใช้สัตราคือปัญญา สัตรานี่คือปัญญานะไม่ใช่มีดจริงๆนะก็มีดอันคมนั่นแหละแต่ว่าปัญญาอันคม ท่านเรียกว่าวชิรปัญญาคือปัญญาที่แหลมคมประดุจว่าปลายแห่งเพชร ชำแรก ฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไปจนถึงอาหารเก่าอาหารใหม่นะเอาแยกไว้ได้สาม อาการสามสิบสองก็สามสิบสองกอง พอสามสิบสองกองแล้วทีนี้ก็ลองค้นหาดูดิว่าตรงไหนมันเป็นเรา หาดูเถอะ หาดูตรงผมไม่เห็นก็ไม่ใช่แต่ว่ามันเยอะจะว่ายังไง นั้นก็ต้องพิจารณา พิจารณาให้เห็นตามเป็นจริงนี้แหละ ที่จะทีนี้พอไม่เห็นพอไม่เห็นเราไม่เห็นคนไม่เห็นสัตว์มันก็คลาย คลายออกคลายออกทีนี้ก็เห็นว่ารูปนี้มันเป็นรูปจริงๆแล้วก็รวมกันเป็น สมมติว่าเป็นตัวตนของเรามันรวมกันท่านจึงเรียกว่ารูปขันธ์แปลว่ากลุ่มหรือว่ากองของรูปแต่รูปนี้ไม่ปะปนกันนะ รูปนี้ไม่ปะปนกันอยู่เป็นส่วนๆหมดแต่ว่ามันรวมกันอยู่ ตาหูจมูกลิ้นกายอยู่คนละส่วนนะตามันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย หูก็อยู่ตรงนั้นจมูกรูป รูปมันจะมีสัทธารมณ์อารมณ์คือรูป คันธารมณ์กลิ่น รสารมณ์รสโผฏฐัพพารมณ์สัมผัสถูกต้องหรือ ธาตุทั้งสี่มันก็อยู่เป็นส่วนๆไม่ปะปนกันแต่ว่ามันรวมกันเป็นกลุ่มกอง เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรม ทีนี้ก็ เลยว่าเป็นเรา ที่จริงก็ไม่เป็นนะถึงจะว่าไงมันก็ไม่เป็น เราจะบอกว่านี่แหละเรามันไม่เป็นคำว่าเรานั้นหมายถึงคำว่าตน ถ้าเป็นตนนั้นบังคับได้ไหมล่ะโยมจะบังคับได้ไหม ท่านใช้ ใน มหาปัฏฐานท่านจะว่างี้นะถ้าว่ามันเป็นตน ต้องบังคับได้แล้วท่านก็ยกตัว อย่างเกี่ยวกับอินทรีย์ อินทรีย์นั้นคือจักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ แปลว่าเป็นใหญ่ เฉพาะอย่างเฉพาะอย่างเกิดขึ้นมาด้วยอำนาจกรรมเฉพาะอย่าง ท่านก็บอกว่าตานี้นะมันเกิดขึ้นเพราะอำนาจตัณหา คือความอยากเห็น มันก็จะเห็นรูปอย่างเดียว ทำหน้าที่กระทบกับรูปอย่างเดียว ทีนี้ท่านบอกว่าบังคับได้ไหม ไม่ได้ บังคับไม่ได้ ถ้าบังคับได้ท่านบอกว่าจงบังคับจักขุประสาทนี้ให้ดมกลิ่น อืม เอาดมกลิ่นหน่อย เอาจักขุประสาทนะ เอาตานี่นะดมกลิ่น ยังไงมันก็ไม่ดม เอาตาลิ้มรส เอาตากินข้าวมันหน่อย มันก็ไม่กินนะ จะไปป้อนไปใส่ในลูกตามันก็ไม่กินหรอก เนี่ย มันไม่ทำตาม มันไม่ทำตาม มันจะทำหน้าที่เห็นอย่างเดียว อ่า ถ้างั้นเราบอกว่าตาสูดดมกลิ่นให้หน่อย มันก็ไม่สูดดม ไอ้ที่มันไม่ทำตามนี่แหละเขาเรียกว่าว่าไม่ฟัง บอกไม่ได้ บอกมันให้มันทำเนี่ย มันไม่ทำนะ โยม โยมลองบอกก็ได้ ลองทำดูก็ได้ว่ามันจะทำตามไหมลูกตาที่ว่ามันเป็นเรานี่นะ มันก็จะเห็นรูปอย่างเดียว เพราะมันเป็นใหญ่เฉพาะเห็นรูป ลิ้มรสก็ไม่ได้ ดมกลิ่นก็ไม่ได้ ก็หนุ่มรุ่น อยู่สิบหกปีอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ทีนี้มันบอกไม่ได้ บอกไม่ได้ รูปมันก็เกิดดับ ที่จริงรูปนี้โยมว่ามันเที่ยง มันเกิดดับนะ เกิดดับยังไงเหรอ ก็ลองคิดดูดิ โยมตอนนี้ที่ขึ้นมานั่งตอนนี้เคยเป็นเด็กไหม ถ้าว่ามันไม่เด็กมันไม่ดับ ถ้ารูปนั้นเที่ยง อันนั้นมันหายไปไหน ตอนที่เราเป็นเด็กเป็นแดง เป็นเด็กวิ่งไปวิ่งมาได้ เป็นเด็กที่อยู่ในวัยที่น่าดูน่าชม เป็นสาวรุ่นหนุ่มรุ่น ก็เป็นแล้วเป็นมาแล้ว แต่ที่นี้มันไปไหน ตอบว่าดับไปแล้ว อันนั้นรูปนั้นดับไปแล้ว ปรากฏอยู่ตอนนี้ก็ปรากฏอย่างกันนี้แหละ เนี่ย มันสืบต่อมาจากอันนั้น สืบต่อมาจากตอนที่เราเป็นเด็ก แต่ตอนนี้มัน ได้มาหาสมชัยไปส่งก็ได้แล้วคนไหนอยู่นี่
คีโมคีโม
เอาไปบวชแล้วก็ได้คืนนึงแล้วมหาสมชัยชวนออกมา อยู่ฝรั่ง
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าและครอบครัว บริษัทสยามมัลติซอฟท์โดยคุณสิทธิภาส คุณรัชชาพร คุณณัฐนรินทร์ คุณวิทิวัฒน์ ผลพระพุทธ พร้อมด้วยคุณแม่อรุณลักษณ์ปัญญาวงศ์และ ครอบครัวเอสเวิร์กน้องๆพนักงานทุกคนขอน้อมกราบถวายหนังสือสวดมนต์เข้าในพระพุทธศาสนาขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อกราบสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ขอความเป็นสิริมงคลบังเกิดแก่กายและจิตของลูกและครอบครัวและบุตรหลานวงศ์วานบริวารญาติพี่น้องญาติธรรมทุกคนได้นำไปใช้ในการสวดมนต์ เช้าสวดมนต์เย็นเจริญภาวนากรรมฐานให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุข เจริญในทางโลกเจริญในทางธรรม และบุญกุศลนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและบุตรหลานวงศ์วานบริวารทุกคนสุขกายสุขใจทั้งในทาง โลกและในทางธรรม สาธุ สาธุ สาธุ
ขอบคุณค่ะ แผลหายอย่างดีเลยเด้
ชีวิตสว่างสดใสเลยลูกเด้
สว่างสะอาดตา
อสว่างสว่างสะอาดสะอาดตาเขาเรียกเร็วไวนี่ลูกเอ้ย
จ้ะนางเป็นสะพานบุญให้เขาเขาเป็นเจ้าภาพให้
เออดีแล้วลูก
จ้ะ
ที่ได้ค้ำได้ชูกันไปเลยลูก
อืม อืม
นางที่ได้เขาเรียกตัวไวๆลูกเอ้ยก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปเด้อลูกเด้อ
<laughs> จ้าสาธุ